ทีวีบ้านนี่ออกไปออกไป ทุกคนมานี่แล้วเรายืนดูตั้งนานแล้ว ตอนนี้เครื่องบินเพื่อนของฉันกำลังได้รับข่าวด่วนว่าซอมบี้มันบุกโลกมากขึ้น ตอนนี้เขากำลังมา ใช่เขากำลังมารับพวกเราดูเข้าไปเพื่อนดูเข้าไป อ๋อโอเคแล้วแล้วไงอ่ะเพื่อนก็ซอมบี้บุกโลกไงอ๋อเออลืม พวกเราหิวกันมากเลยตอนนี้พวกเราไม่มีอาหารจะกินกันเลยอ่ะ ใช่ โอเคเดี๋ยวเรารอทรัพยากรจากเครื่องบินตรงนั้นก็แล้วกันนะ โอเคตอนนี้เครื่องบินกำลังมาแล้ว นี่ไงเครื่องบินกำลังบินมาแล้ว อ๋อได้ไงเพื่อนเขามาแล้วใช่ไหมเหมือนฉันเห็นอะไรข้างบนด้วยสูงๆอ่ะ อยู่ในเขตชานเมืองตึกสูงน่ะ ใช่อยู่ตรงนั้นแหละ ตอนนี้เขากำลังมาขับมาอยู่น่ะ นายไม่ต้องห่วงเขากำลังมาแล้วล่ะ นาน เครื่องบินมันอืดจังวะเพื่อนใช่โคตรอืดเลยอ่ะ รอหน่อยนะเพื่อนพวกเรานี่ต้องมีความอดทนหน่อยสิ พอเขาเขตชานเมืองเราแล้วนู่นไงมันเข้ามาแล้ว อ่าเฮือ เอาเพื่อนไม่ทำไมได้อยู่อย่างนั้นอ่ะ เออหลุดจากเครื่องบินน่ะ โอ้เพื่อนนายเหลือคนนึงนี่ฉันเป็นคนขับเองน่ะ เอ่อคน เครื่องบินมันแรงเกินเพื่อน โหเพื่อนอย่าอวดเถอะเราพูดจริง ฉันค่อยรักษาตัวทีหลังแล้วกันนอนก่อน โอเคเรามีเพื่อนแล้วหนึ่งคนตอนนี้ใบพัดปีกงอแล้ว ได้เวลาซ่อม เออทีวีเป็นไรเนี่ยซอมบี้มันมากันอีกแล้ว No stitching oh my god ทีวีไม่ติดเพื่อน จัดการมันแล้วข้างหลังนายใช้ Big Iron เลย โอเคได้เลย เออ โอ้ยมือฉัน ทำไมคนเราถึงเป็นอย่างนี้กันเนี่ย มันทำทีวีของเราพังเราจะต้องจัดการมัน ไปเลยเพื่อนจัดการมันเลย เออ นายร่วมมือกันดีมากใช่ ไปทุกคนขึ้นเครื่องบินกันเลยดีไหม โอ้เครื่องบินมันทำอะไรกับเครื่องบินของพวกเราเนี่ย ได้ยอร์บซีฟอสมันเลยเออ โอ้เราแพ้ยับมันมีอาวุธ เพื่อนไม่เป็นไรพวกเราลุยกันเลย โอ้โหสีปืนโคตรเท่ โอ้ไม่นะเพื่อนนายเละเป็นโจ๊กเลยไว้พวกเราต้องแพ้ตลอด พวกเราไม่ได้แพ้หรอกฉันยังไม่ตายเพื่อนฉันยังไหวอยู่ โอ้นายนี่ทนจริงๆ โอเคพวกเราลุยกันเลย ว้าวมีซอมบี้เฝ้าอยู่ตัวนึงน่ะโอเคพวกเราออกมาลุยกันแล้วนะเอ้าทหารนายไปไหนอะเออ เขาทำไมเขาไม่มา มันจะได้เสียงกรีดร้องของเขาอยู่นะ เฮ้ยด้วยนั่นน่ะได้ยินแล้วเอ้าเขาโดนซอมบี้กัดเหรอใช่พวกเราลากเขาไปกินแล้วก็กินเป็นเนื้อแล้วส่วนเครื่องบินนั้นฉันก็จะเอาไปทำเป็นหุ่นยนต์ แล้วก็วางแผนอะไรต่างๆนะ พูดมากกว่า ไร้สาระ ไม่แค่เรื่องน้อยๆนะขนาดบอสใหญ่ของพวกนายพวกเรายังสู้ได้เลยแล้วน่านายสลับอาวุธกับฉันเหรอ นายนายไปเอามาจากไหนน่ะฉันได้มาจากเครื่องบินน่ะเครื่องบินฉันไปแอบขโมยมาให้พวกนายเอง ไม่ดีแล้วนะเพื่อนขโมยไม่เป็นไรอย่างน้อยพวกเราก็มีอาวุธนายไม่เอาอ่ะฉันไม่เอาฉันจะใช้กำลังดีกว่า ระวังด้วยเพื่อนข้างหน้าเราเจอฐานอะไรสักอย่างหนึ่งใช่ฐานอะไรน่ะ โยนก่อน เฮ้ยเพื่อนรอด้วยสิเฮ้ยเพื่อนมาเร็วมาเร็วเดี๋ยวฉันเจอฐานข้างหน้านายกำลังกลายเป็นผู้นำแล้วตอนนี้ นายพวกเราดิสบายสบายเนาะรีบตามเข้าไปกันเถอะเฮ้ยเพื่อนฉันรออยู่นะฉันรออยู่ฉันรออยู่ มีประตูด้วย อุ้ยเหมือนฉันเห็นอะไรในนั้นน่ะ เหมือนฉันเห็นเป็นพระราชาเลยไม่น่าใช่พระราชาหรอกเพราะแค่ไอตัวนั้นมันก็เก่งพอแล้ว ฉันขอให้ตัวนี้มันไม่ใช่ตัวยิงหินก็แล้วกันอะ รอด้วยรอด้วยรอด้วยโอ้ยทำไมนายเดินช้าจัง รอด้วยเพื่อน อ่าเพื่อออยกระจายกันเลยเอ้ยเพื่อนอย่าทำฉันสิ โอ้ยเพื่อนนายทับฉันอยู่โทษทีเพื่อนไม่เป็นไรหรอก ฉันจะลองเปิดประตูเข้าไปดูนะเพื่อน เฮ้ยเพื่อนฉันเห็นอะไรข้างในด้วยเป็นปืนแช่แข็ง อืมได้ยินเสียงซอมบี้อยู่ข้างในนายลองดูเองดูสิเพื่อน จะเข้าไปช่วยเขาเองโดยการใช้ไม้ไฟ Skibidi Toilet เปิดเลยเพื่อน เอ๊ะ เฮ้ยซอมบี้เดี๋ยวอะไรอยู่ข้างบนวะ ฟันแม่งเฮ้ยเพื่อนเยี่ยมมากแกไม่มีทางที่จะได้ทำอะไรแน่นอนโอ้ได้ไงมันอยู่ข้างบน เออ ฉันช่วยเอง ไม้ไฟทิ้ง เออนะไม่รู้เราก็ไฟฟ้านั้นมันสิ่งสถิตอยู่กับสิ่งของไงล่ะ เอาไปกิน เออเออช่วยด้วยฉันโดนล็อกไปไปก่อนเพื่อนฉันจะไปเอาอาวุธก่อน ไปซะ เออ ฮ่าฮ่าฮ่าตีก่อน เออ ตีตีอ่ะเออเพื่อนฉันมาช่วยแล้ว พวกเราช่วยคนไปช่วยเขาไหมพวกเราช่วยสิเพื่อนนายไม่มีน้ำใจไม่ต้องเพื่อนฉันได้แล้วได้ที่แล้ว เอาไปกินซะ เออไม่ไหวแล้ว โอ้หัวฉัน อย่าอย่าตีตรงนั้น เออช็อตไปซะ อ๋อมันสิงสถิตอยู่กับสิ่งของไงล่ะ ติง โอ้ยกว่าจะกลับมาได้ มันล็อกนายเอาไว้เหรอ ออกไปเพื่อจะจะฟันมันเอง ล็อกมันเออโอ้ยโอ้ยคอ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  สนุกจังเลย อันนี้ปืนอะไรเนี่ย โอ้ย มันกระเด็นขึ้นไปแล้ว ทิ้ง ฉันขยับไม่ได้ ช่วยด้วยเพื่อน โอเค เอาเอากล่องบล็อกพวกนี้ออกก่อน มันเป็นเดี๋ยวนะ เมื่อกี้ฉันตีปืนขึ้นไปข้างบนแล้วมันก็ลั่น เฮ้ยอย่าอย่าอย่าคิดเชียวเออ มันช็อตตายแล้ว ที่ปืนอะไรวะเนี่ย ปืนแช่แข็ง เฮ้ย สุดยอด เอาไปด้วยเลยเพื่อน โอเค ได้เวลาเผาที่นี่ละ เผาที่นี่เละเป็นจุนเลย โอเค ออกมาแล้วเพื่อน ฉันจะ ฉันจะระเบิดแล้ว โอเค ออกมาแล้วออกมาแล้ว อ่า เผาพวกนี้ไปด้วยใช่ไหมปิดประตูด้วยเพื่อน ป้องกัน เจ้าไก่ พวกนายไม่ทำอะไรกันเลยอ่ะ อืม พวกเราไม่ได้เข้าไปช่วยอ่ะ ที่นั่นมันแคบมาก ใช่ผมว่าพวกเราจะได้ช่วยสักครั้งนะ โอเค ได้เวลาเผาแล้วเพื่อน โอเค เริ่มเลย เริ่มเผาได้เลย จะเผายังไงอ่ะ ฉันมีระเบิดน้ำแข็งอยู่นะ โอเค เริ่มเลยนะ ว้าว ปืนฟรีซนี่มันดีจริง ใครจะเอา ฉันขอได้ไหมเพื่อน ฉันจะลองดู ปืนนี่มันถือได้ไหมล่ะ เพื่อนหลบหน่อย เอาไปให้เขา โอเค ว้าว ปืนฟรีซ ปืนแช่แข็ง ถือได้ไหม ถือ ถือไม่ได้ ที่นี่โดนเผาไหม้ และเกมก็ได้แหลก โอเค รอดแล้วตอนนี้ ฉันเป็นคนถือปืนนี่เองนะเพื่อน ปืนฟรีซ เออไรแช่แข็งฉัน ขอโทษที เออจะหยุดยังไงอะ โอเค ไปตุ๊ดลุยกันต่อเลย ปัญหาคือตอนนี้ฉันยังไม่รู้เลยว่าทำไมเกมมันแหลก ฉันว่าพวกเราจะทำอะไรได้ ไม่มีปีศาจได้ฆ่าเลยอะโอเค เสียงอะไรวะช่างมันเถอะ นายไม่มีอาวุธเหรอ ฉันลืมเอา เอ่อ โทษที ลืมใส่อาวุธ ไม่เป็นไร เพื่อนดูข้างบนนั่นสิ อะไรอ่ะ อ้าอ้าอ้า อ้าอ้าว่าเพื่อนจะกลับโอ้ย อ้าเฮือไม่เพื่อน ไม่ ที่มันอะไรกันวะเนี่ยตึงเดี๋ยวนะ ทำไม พวกซอมบี้มันมีระเบิดนิวเคลียร์ล่ะไม่อยู่พวกยูทูบเบอร์เขาไปไหนกันน่ะพวกเราจะไปกับเขาแน่ใจนะเพื่อนดู โอ้ โอ้ เย้ฉันว่ายน้ำกดดูสิฉันว่ายน้ำกดฮ่าเพื่อนไม่ใช่เรื่องเล่นนะเว้ย ว้ายอ่ะอ่ะฉันเริ่มอ่ะฉันเริ่มช้าฉันเริ่มช้าเออหูอ่ะ น้ำกรดนี่น่าจะว่ายได้อยู่นะ เออหายใจไม่ออกแล้ว เพื่อนฉันรู้วิธีทำให้น้ำกรดไม่ออกฤทธิ์นะ เออนี่มันควันอะไรกันวะเนี่ย ไม่เพื่อนเออมองอะไรไม่เห็นเออมองอะไรไม่เห็นเด้อเด้อเด้อ ไม่ เพื่อนขึ้นมาแล้วโอเคสวัสดีเจ้า เออกระดูกฉัน ทอยทำไมระเบิดนิวเคลียร์มันระเบิดแถวนี้วะเนี่ยเพื่อนฉันก็งงนะซอมบี้มีพวกเราจะสู้ยังไงล่ะแนวระเบิดไฟนายไงฉันฉันใช้ไม่ทันระเบิดมันพุ่งมาแรงมาก แล้วปืนแล้วอาวุธของพวกเราอ่ะอย่าบอกนะว่าโดนดูดไปอีกแล้วอ่ะ ช่วยไปก่อนเถอะเพื่อนฉันขอรักษาขาตัวเองให้ได้ก่อน โอ้ยอาร์มไปไหนเนี่ยอาร์มเขาอาจจะกระเด็นไปที่อื่นก็ได้นะเพื่อนทำไมตัวนายเป็นอย่างนั้นอ่ะกระดูกฉันไม่ค่อยเข้าน่ะ แต่แต่ว่าพวกแต่ว่าพวกเรากระจายมากันที่ไหนไม่รู้เนี่ย พวกเจ้าเมลอนแอปเปิลแล้วก็ข้าวโพดอะไรกระจายไปไหนอ่ะ ฉันรู้ว่าในเมืองนี้ฉันไม่รู้ว่าในเมืองนี้มีอะไรบ้างนะแต่ดูตัวฉันไม่ค่อยสมประกอบแล้วซะเลยอ่ะ ได้อยู่นะเพื่อนนายกว่าอ้า โอเคกระดูกค่อยใช้ได้ขึ้นมาหน่อย ฉันรู้ฉันก็ไม่ค่อยรู้มากในเมืองนี้ฉันเคยบินอยู่บนเมืองอยู่เหมือนจะเป็นที่กด ที่บิดที่บด แล้วก็ตรงนี้แหละเขาเรียกว่าเป็น French Stone ว้าวไม่ค่อยมีใครมาที่นี่กันแล้วนะเนี่ย ใช่เราก็ไม่น่าไปเสี่ยงเลยเนาะพวกซอมบี้มันมีอาวุธหนัก ใช่แต่อาร์มอยู่ไหนอะ โอ้ยฉันมาที่ไหนอ้า ติงติ๊กตอก ติงติ๊กตอก อ่ะแกไม่รอแน่คนอีสานใช่ไม่ใช่คนอีสานใช่ไหมคนสหรัฐไม่นะอาวุธฉัน เออจับทุ่มหน่อยก็แล้วกัน เออ ฮ่าฮ่าฮ่าล็อกมันไว้ โอ้ยน้ำแตก เออไม่มันล็อกฉัน ฉันจะไม่ให้แกไปไหนแน่นอน เออฉันไปได้พวกนายไม่ได้ล็อกฉันอย่างที่แท้จริง โอเค โอ้ของแท้ โอ้โหนาหัวหน้าจะมากินพวกเรา เอ้ยกินนายช่วยได้เวลากิน กิน กิน ไม่กินหรอกออกไป ออกไป ไป โอ้โหแรงจ้า แรงแต่นั้นก็ไม่สามารถออกจากที่นี่ได้เพราะที่นี่มันจะบีบไปเรื่อย โอ้ยไม่นะทำไมจะกระเด็นมาที่นี่แล้วเนี่ย หัวหน้าของพวกเรากำลังจะมา ไม่ โอ้โห ไม่นะ ตัวใหญ่เลยถึงจะไม่ใช่หัวหน้าของพวกเราแต่ก็ทดแทนได้เพราะเขาหิว เราก็จะหาข้าวให้เขากิน อาหารเนี่ยอร่อย ฉันได้มัดแรง เออเขาจะบีบอัดก่อนที่นายจะได้สิ้นลมหายใจในไม่ช้านี้โอ้ยฉันไม่อยากสิ้นลมหายใจ ฉันยังมีเพื่อนอีกเยอะเลยเอ้ยเอ้ยไม่อ่ะเออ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 นายเจอแน่ อืม